ครับกลับมาพบกับช่วงที่ 2 ของเนชั่นระวังภัยนะครับ วันนี้ผมอยู่กับคุณผู้ชมนะครับ ก็อยู่คนเดียวนะครับ ก็ เพื่อนเพื่อนร่วมจัดรายการนะครับ น้องกริ้งวันนี้ติดภารกิจที่จะต้องไปปฏิบัติหน้าที่ของ เรียกว่าเป็นนักศึกษาที่จะจบรับปริญญานะครับสำหรับ วันรุ่งเช้าพรุ่งนี้นะครับ ผมพาไปดูเรื่องของ ที่ผมบอกไว้เมื่อสักครู่นี้เป็นการเตือนภัยสำหรับผู้ที่นิยมใช้สมาร์ทโฟนนะครับสนทนาในที่มืดเวลากลางคืนเวลาก่อนนอนบ้างอะไรบ้างเนี่ย ปิดไฟเรียบร้อยแล้วก็หยิบสมาร์ทโฟนมาเล่นแชทเล่นไลน์กันไปตอนคืน ซึ่งมืดๆอย่างนี้นะครับแสงจากโทรศัพท์มือถือจากสมาร์ทโฟนเนี่ยไม่ว่าจะเป็น iPhone หรือว่าพวก Android ต่างๆเนี่ยแสงค่อนข้างที่จะแรงแล้วก็มีรังสีต่างๆ เสี่ยงที่จะตาบอด นะครับเรื่องนี้จริงหรือไม่จริงยังไงไปติดตามกับคุณกนกลักษณ์ธนลักษณ์กิติโชติไปติดตามกันครับ
อ่านแล้วมันแสงมันก็จะเข้าตา ใช่ไหมคะแสงเข้าตาปุ๊บแล้วก็คือมันมืดมันก็จะเข้าตาเราเต็มทำให้เรารู้สึกว่า เคืองตาจะเล่นได้ประมาณแค่ครึ่งชั่วโมงนะเกินกว่านั้นพี่ไม่ได้ละ ทุกวันไอ้เรื่องก่อนนอนเนี่ยจะต้องหยิบเนี่ยโทรศัพท์มาเล่นเนี่ยทุกวันจริงๆแบบก็ไม่เข้าใจนะคือมันก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษนะมันก็คือข่าวอยู่แล้วมาอ่านตอนเช้าก็ได้แต่อยากอ่านไง
ถ้าสมมุติว่าไม่ได้เปิด ถ้าไม่ได้เปิดไฟก็จะมีปัญหา รู้สึกว่าแสงตรงนี้มันจ้ามาก ก็จะเล่นบ่อย คือถ้าเล่นปุ๊บจะเล่นเป็นชั่วโมง แล้วก็พอนั่นปุ๊บตาแสบๆก็จะเลิกค่ะบางทีก็อาจจะกว่าชั่วโมง แต่ก็ไม่บ่อย ค่ะ ไม่บ่อย คือเล่นแล้วมันเขาเรียกว่า ถ้าพูดตามภาษาวัยรุ่นก็มันเนาะ <laughs> เกิดอาการมันก็กดใหญ่กดใหญ่ <laughs> นะสนุกดี
เทคโนโลยีการสื่อสาร โดยเฉพาะสื่อออนไลน์อย่างโปรแกรมสนทนา โดยเฉพาะไลน์ถูกใช้งานกันอย่างแพร่หลายในทุกเพศทุกวัย จนหลายคนมีพฤติกรรมเสพติด การอยู่กับเครื่องมือสื่อสารตลอดทั้งวัน โดยเฉพาะแท็บเล็ตหรือสมาร์ทโฟน และปิดไฟห้องนอนส่งข้อความไลน์ในช่วงเวลากลางคืน พฤติกรรมเหล่านี้หากกระทำติดต่อกันเป็นระยะเวลานานๆ ก็จะส่งผลกระทบต่อสุขภาพตาได้ค่ะ การใช้สมาร์ทโฟนและแท็บเล็ตต่อเนื่องกันเป็นเวลานาน ทำให้เกิดความเครียดและอ่อนล้าของสายตา หรือที่เรียกว่าโรคเทคโนโลยีซินโดรม จะมีสัญญาณเตือนของโรคคือ แสบตา ตาแห้ง น้ำตาไหล ปวดที่กระบอกตา สายตาพร่ามัว มองเห็นไม่ชัด เพราะต้องเพ่งสายตาไปที่หน้าจอซึ่งมีขนาดเล็ก ทำให้ม่านตาขยายใหญ่มากขึ้นกว่าปกติ โดยเฉพาะผู้ที่นิยมปิดไฟเล่น
ตอนนี้ผมเพ่งเล็งมาที่การเล่นไลน์เป็นหลัก เพราะแต่ก่อนเนี่ยไม่มีไลน์ พอไม่มีไลน์เนี่ยปัญหาก็จะไม่เยอะเท่านี้ แต่ปัจจุบันมีไลน์ขึ้นมาเนี่ย ไลน์เนี่ย เล่นกันเยอะมาก ผมห่วงกังวลเหลือเกิน เพราะตอนนี้ มี คนไข้มาอยู่เรื่อยๆอยู่เรื่อยๆนะ และเกือบทุกวัยด้วย โดยเฉพาะเรื่องไลน์เป็นหลัก
หากดวงตาประสบภาวะเทคโนโลยีซินโดรมเป็นเวลานานแล้ว อาจลุกลามให้กลายเป็นต้อหิน นำไปสู่การทำลายเส้นประสาทตาจนตาพร่ามัว หากอาการหนักดวงตาจะบอดได้ในที่สุด วิธีการดูแลตนเองให้รอดพ้นจากอาการนี้คือ นอนหลับอย่างน้อยวันละ 7 ชั่วโมง ดื่มน้ำบ่อยๆ เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นในตา ควรเปิดไฟให้มีแสงสว่างเพียงพอ และใช้เทคโนโลยีเท่าที่จำเป็น โดยใช้ประมาณ 25 นาทีพัก 5 นาที หรือใช้ 30 นาทีพัก 10 นาที พร้อมทั้งเปลี่ยนอิริยาบถเป็นระยะ ทัชดลปัญญาพานิชกุลถ่ายภาพ กนกลักษณ์ธนรักษ์กิติโชติ เนชั่นทีวี รายงาน
ครับเรื่องของการแชทไลน์เนี่ยไม่ได้มี เรียกว่าไม่ได้มีผลทำให้สายตาของเราเสียเฉพาะที่กล่าวมาเมื่อกี้ในรายงานเนี่ยนะครับว่าแชทในที่มืดแต่ว่า เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยได้ออกกฎนะครับมาจับกันแล้ววันนี้เนี่ยถือว่าเป็นวันแรกที่มีการจับการเล่นไลน์เล่นแชทในรถนะครับโดยเฉพาะผู้ที่ขับรถไปแล้วก็ถือโทรศัพท์มือถือไปด้วยหรือว่าถ้าไม่ถือเนี่ยติดไอ้ตัว standee ที่อยู่กับพวงมาลัยเนี่ยนะครับแล้วก็เอาโทรศัพท์วางไว้บนรถบนพวงมาลัยเนี่ยก็ถือว่าผิดเหมือนกันถ้าหากว่าเผลอๆไปเล่นไปเนี่ยเจ้าที่ตำรวจ เห็นเขาเนี่ยก็สามารถที่จะจับได้นะครับแม้ว่าจะบอกว่าเล่นเฉพาะตอนช่วงรถติดไฟแดงก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าถือว่าถ้าหากว่าเล่นตอนติดไฟแดงเนี่ยก็จะทำให้เผลอแล้วก็อาจจะทำให้ เมื่อไฟเขียวแล้วเราไม่ทราบรถคันหลังเนี่ยก็บีบแตรไล่แล้วก็ทำให้รถเราเนี่ยถูกทิ้งจังหวะจากรถด้านหน้าเนี่ยค่อนข้างมากแล้วก็จะทำให้ เกิดการรถติดได้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเตือนเอาไว้เลยสำหรับ ผู้ที่ชอบเล่น แชทเล่นไลน์หรือว่าจะ Facebook เล่นโทรศัพท์มือถือในรถเนี่ยนะครับก็ถ้าหากว่ามีการยกขึ้นมาถือหรือว่าทำอะไรก็แล้วแต่ที่ก้มลงไปมองโทรศัพท์มือถือเมื่อไหร่เนี่ยก็ถือว่าตรงนี้ผิดกฎหมายแต่ว่าถ้าหากว่าเราจะใช้โทรศัพท์ใช้ small talk หรือว่าเป็นบลูทูธที่มีจำหน่ายทั่วไปเนี่ยตรงนี้เนี่ยทางเจ้าที่ก็อนุโลมให้สามารถใช้ได้แต่ว่าเรื่องของสมาธิครับเป็นเรื่องสำคัญในการขับรถนะครับการขับรถถ้าหากว่าเราไม่มีสมาธิแล้วเนี่ยการตัดสินใจต่างๆเวลาที่มีรถอาจจะมีรถเข้ามาปาดหน้าเราเมื่อไหร่เราก็ไม่ทราบหรือว่าบางครั้งเนี่ยมีคนวิ่งปาดหน้ามีมอเตอร์ไซค์วิ่งเข้ามาเฉี่ยวมาชนตรงนี้เนี่ยครับเรื่องของสมาธิถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันวันนี้มีผู้สื่อข่าวของเราอีกคนหนึ่งออกมา ไปดูการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่สน.พหลโยธินนะครับวันนี้สดจากทาง ซอยลาดพร้าว 35 นะครับคุณกิติพงษ์มณีฤทธิ์อยู่กับเราวันนี้ครับเชิญครับคุณกิติพงษ์ครับ
สวัสดีครับคุณรังสีมาคุณเสด็จ ท่านผู้ชมครับในระยะหลังมานี้ เรามักจะได้ยินข่าวคราวเกี่ยวกับการโจรกรรมทุบกระจกรถ ตามเส้นทางเปลี่ยวนะครับ ซึ่งกำลังแพร่ระบาดอยู่ในขณะนี้ และในวันนี้ทางทีมข่าวเนชั่นระวังภัย ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบบริเวณ ซอยลาดพร้าว 35 ซึ่งท่านผู้ชมครับซึ่งเป็น พื้นที่รับผิดชอบของสถานีตำรวจนครบาลพหลโยธินท่านผู้ชมครับสังเกตบริเวณด้านหลังผมนะครับ ซึ่งสังเกตได้ว่าจะมีแสงไฟไม่เพียงพอค่อนข้างเปลี่ยวนะครับและรถสัญจรไปมานี้ค่อนข้างน้อยนะครับ แต่ที่นี้ทั้งนั้นนะครับท่านผู้ชม ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจของสถานีตำรวจนครบาลพหลโยธินก็ได้มีการจัดโครงการแจกใบเหลือง เตือนภัยเพื่อเป็นการป้องปรามเหตุอาชญากรรมที่อาจจะเกิดขึ้น ครับและในวันนี้เราได้รับเกียรติจากร้อยตำรวจตรี พงศกร รองสารวัตรงานปราบปราม สน.พหลโยธินนะครับจะมาให้คำแนะนำในวันนี้นะครับ ครับสวัสดีครับ ผู้หมวดครับ ในโครงการของเราเนี่ยเรามีจุดประสงค์อย่างไรบ้างครับ
สำหรับโครงการ ใบเหลืองเตือนภัยนะครับ ทางกองบัญชาการตำรวจนครบาลเคยมีโครงการนี้มานานแล้วครับ โดยเน้นในการป้องกันอาชญากรรม และก็ลดปัญหาอาชญากรรมที่เกิดขึ้นในพื้นที่ในแต่ละพื้นที่นะครับ สำหรับ จุดเสี่ยง จุดล่อแหลมในพื้นที่ทางเจ้าหน้าที่สายตรวจนะครับที่ออกตรวจในพื้นที่รับผิดชอบ ก็จะใช้มาตรการใบเหลืองเตือนภัยในการเตือนภัยให้แก่พี่น้องประชาชนที่จอดรถในที่เปลี่ยว ที่ไม่มีแสงสว่างนะครับ ไม่มีรปภ.ดูแล หรือว่าไม่มีอยู่ในที่ควบคุม ที่ มีคนดูแล หรือเอาทรัพย์สินของมีค่าเช่นโน้ตบุ๊กโทรศัพท์มือถือ หรือไม่ก็ จะเป็นทรัพย์สินอื่น สร้อยแหวนเงินทองก็แล้วแต่นะครับ ทิ้งไว้ในรถเมื่อเจ้าที่สายตรวจของเรา มาตรวจพบนะครับก็จะใช้มาตรการใบเหลืองเตือนภัยติดเพื่อให้ประชาชน ได้รับทราบแล้วก็เป็นการป้องกันตัวเองในเบื้องต้นครับ
ที่ผ่านมาเนี่ยทางสน.พหลโยธินเนี่ยมีได้รับการร้องเรียนจากภาคประชาชนบ้างไหมครับที่เกิดเหตุในลักษณะนี้นะครับ
ก็สำหรับในพื้นที่สน.พหลโยธินก็มีบ้างครับ แต่ทางผู้บังคับบัญชาโดยท่านพันตำรวจเอกชาตรีกาญจนกันตีก็ได้เน้นย้ำ สั่งการมาให้เจ้าที่ ทุกฝ่ายไม่ว่าไม่เน้นเฉพาะสายตรวจนะครับ เพิ่มความเข้มในการตรวจตาพื้นที่รับผิดชอบ สำหรับทาง งานสายตรวจนะครับซึ่งผมตอนนี้รับผิดชอบเป็นร้อยเวรงานป้องกันและปราบปราม ปฏิบัติหน้าที่ผัดนี้ ได้เน้นสายตรวจให้ออกตรวจ เข้มในจุดที่เป็นจุดเสี่ยงจุดล่อแหลม ที่จะ เกิดเหตุทุบกระจกรถและเหตุ โจรกรรมรถ ในพื้นที่ของเราที่มันเป็นซอยเปี่ยวก็ มีหลายซอยเพราะฉะนั้นสำหรับเจ้าที่สายตรวจก็ เมื่อออกตรวจก็จะใช้มาตรการใบสั่งเตือนภัย และ เป็นการป้องกันภัยอีกรูปแบบหนึ่งครับ
ครับท่านผู้หมวดครับอย่างเช่นรถคันนี้ครับที่จอดอยู่ในริมทางเปี่ยวซึ่งน่าจะเป็นจุดที่เสี่ยงและล่อแหลมนะครับเดี๋ยวทางผู้หมวดช่วย บรรยายเกี่ยวกับ การแจกใบสั่งนิดนึง
ได้ครับ
ครับ
สำหรับรถ ที่จอดเปลี่ยวไม่มี สัญญาณไฟไม่มีไฟหรือว่าไม่มี อยู่ในมุมมืดเงี้ยก็ เป็น จุดเสี่ยงนะครับในการที่จะเกิดเหตุทุบกระจกรถหรือว่า โจรกรรมทรัพย์สินมีค่าในรถนะครับเดี๋ยวจะให้ทางน้องสายตรวจเขา
ลอง
สาธิตนะครับสาธิต ในการออกใบเหลืองเตือนภัยนะครับ อย่างเช่นเราก็จะ เมื่อพบเห็นรถลักษณะนี้ที่จอดอยู่ในมุมมืดก็จะ ใช้มาตรการใบเหลืองเตือนภัยนะครับ
ครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างใช่ไหมครับ
ครับ
ผู้หมวด
นี่คือตัวอย่างการออก
ครับ
ใบเหลืองเตือนภัยครับ
แล้วทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยอยากจะมีอะไรที่จะฝากเตือนคำแนะนำไปให้กับทางบ้านบ้างไหมครับ
ครับผม ก็ทาง สถานีตำรวจพหลโยธินนะครับก็เรียนพี่น้อง ประชาชนที่ใช้รถใช้ถนน ในพื้นที่นะครับ ในกรณีท่าน มาจอดรถ ท่านก็ต้องดูว่าพื้นที่นั้นเป็นที่เปลี่ยวมีแสงสว่าง มีแสงไฟ เพียงพอหรือไม่มีรปภ.หรือว่ามีผู้ดูแลไหมแล้วก็ทรัพย์สินมีค่าที่ทิ้งไว้ในรถ ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือ ไอ้โน้ตบุ๊กหรือไม่ของมีค่าอื่นๆนะครับก็ ให้เก็บไว้ในที่ปลอดภัยให้เรียบร้อยนะครับ
ครับ
โอเคครับผม
โอเคพี่ สำหรับวันนี้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งโครงการที่ทางสถานีตำรวจนครบาลพหลโยธินได้ทำการมาปรับใช้ ในการดูแลประชาชนไม่ให้เกิดจุดเสี่ยงและก็จุดที่อันตรายล่อแหลมที่อาจจะเกิดขึ้นกับประชาชนได้ครับ และ อย่างไรก็ตามนะครับหลังจากนี้ก็ต้องฝากไปถึงฝั่งประชาชนให้คอยสอดส่องดูแลและเป็นหูเป็นตาให้กับทางเจ้าหน้าที่ แล้วก็หลีกเลี่ยงเส้นทางเสี่ยงจุดเสี่ยงต่างๆนะครับ แล้วก็ หลังจากนี้ก็เราต้องมาดูกันว่าผลตอบรับเป็นอย่างไรบ้างนะครับสำหรับวันนี้ผมและทีมงานต้องขอคืนช่วงเวลาไปที่ห้องส่งครับ
ครับขอบคุณครับคุณกิติพงศ์ครับก็ถือเป็นอีกผลงานที่น่าชื่นชมของสน.พหลโยธินนะครับที่ มีการคิดเรื่องของโครงการแบบนี้ขึ้นมาเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ย พี่น้องประชาชนที่เข้าไปจอดรถในพื้นที่ที่ ล่อแหลมนะครับชื่อว่าล่อแหลมทีเดียวเพราะว่าอย่างเช่นรถคันเมื่อสักครู่เนี่ยจอดในซอยในที่มืดแล้วก็ อาจจะถูก คนร้ายเนี่ยเข้ามาทุบกระจกรถขโมยของในรถได้หรือว่าที่หนักกว่านั้นก็คืออาจจะถูกขโมยรถได้เลยนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นผลงานที่น่าชื่นชมแล้วก็ พื้นที่อื่นๆโรงพักอื่นๆสน.อื่นๆถ้า นำเอาไปใช้ก็ผมเชื่อว่าทางสน.พหลโยธินคงไม่สงวนลิขสิทธิ์นะครับที่จะ ช่วยกันนำไปใช้แล้วก็ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับเราไปดูกันอีกเรื่องหนึ่งนะครับเป็นคลิปเรียกว่าวันนี้เรามีคลิปดีๆมาให้ดูกันนะครับเป็นคลิปเด็กดีของสังคมเป็นยังไงกันเราไปดูกันครับ
มาเลย เพื่อนผมทำดีครับเพื่อนผมทำดี ตบมือครับตบมือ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 ให้เพื่อนผมครับสุดยอดครับช่วยหมาโอ้โห ตบมือครับสุดยอดครับสุดยอดคุณโด
โอ้ นี่นะครับ
สุดยอดครับ
ก็
โดยิ้มหน่อยโด
คงเป็นเพื่อนที่ถ่ายเอาไว้แล้วก็มีเด็กนักเรียนนะครับ
อุ้มมาเลยโดอุ้มมาเลย
เป็นเพื่อนกันเลยนะครับก็ถ่ายคลิปไว้ไปช่วยหมาที่ติดอยู่บนเกาะกลางถนนนะครับ จริงๆแล้วตรงนี้เนี่ย รถค่อนข้างเยอะแล้วก็ถ้าปล่อยให้ เจ้าหมาเนี่ยข้ามถนนมาเองเนี่ยก็อาจจะถูกรถชนได้นะครับน้องคนนี้ก็เลย ด้วยความที่มีจิตใจเมตตากับสัตว์เนี่ยนะครับกับเจ้าหมาเนี่ยก็ไปช่วยอุ้มมาครับโดยที่ไม่ได้รังเกียจว่าอันเนี้ยเป็นหมา อาจจะเป็นหมาจรจัดหรือว่าหมาที่อยู่ริมถนนยังไงหรือเปล่าก็อุ้มมาเลยนี่นะครับ โดยที่มีเพื่อนเนี่ย เชียร์อยู่ นะครับถ่ายคลิปแล้วก็เชียร์อยู่ริมถนนอีกข้างหนึ่ง นะครับ
สุดยอดครับช่วยหมาโอ้โห ตบมือครับสุดยอดครับ
เพื่อนก็บอกให้ตบมือหน่อยครับตบมือก็ต้องตบมือให้กับน้องคนนี้นะครับว่าถือว่าเป็น เด็กดีของสังคมอีกคนหนึ่งนะครับก็น่าชื่นชมครับสำหรับสังคมดีๆแบบนี้มีเด็กดีอย่างนี้ที่ก็จะทำให้สังคมของเราเนี่ยน่าอยู่นะครับอย่างน้อยเจ้าสุนัข ตัวนี้เนี่ยก็ รอดพ้นจากการถูกรถเฉี่ยวรถชนได้เพราะว่าเมื่อกี้ถ้าหากว่าดูจากในภาพในคลิปนี้นะครับก็รถค่อนข้างเยอะทีเดียวถ้าปล่อยออกมาเนี่ยสงสัยต้อง ข้ามมาไม่ถึงอีกข้างอีกฝั่งหนึ่งแน่ๆนะครับเราไปดูกันอีกเรื่องหนึ่ง ข่าวคราวชิ้นนี้เนี่ยถือว่า เป็นข่าวที่ มีเกิดขึ้นบ่อยครั้งทีเดียวแล้วก็ครั้งนี้เนี่ยก็ เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับเป็นตำรวจที่ขอนแก่น นะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจขอนแก่นเนี่ยก็ไปตรวจภาพจากกล้องวงจรปิดที่มีการโพสต์กันในอินเทอร์เน็ตนะครับ เพื่อที่จะมาเร่งติดตามหัวขโมยแล้วหัวขโมยคนนี้ ขโมยอะไรทราบไหมครับคุณผู้ชม เป็นการขโมยชุดชั้นในนะครับที่ตอนนี้เนี่ยกำลังอาละวาดอยู่ตามหอพักแล้วก็อพาร์ตเมนต์นะครับ หลังจากที่มีการโพสต์ภาพจากกล้องวงจรปิดผ่านทางโลกออนไลน์ในเว็บไซต์ของจังหวัดขอนแก่นนี่นะครับเว็บไซต์ของขอนแก่นลิงก์เนี่ยนะครับเพื่อเตือนภัยผู้หญิงเมื่อคืนวันที่ 4 สิงหาคมที่ผ่านมาทางพันตำรวจเอกสุภากรคำสิงห์นอกรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดขอนแก่นนะครับพร้อมด้วยพันตำรวจโทนรวัฒน์คำพิโลนะครับรองผู้กำกับการสืบสวนสอบสวนนะครับก็ได้จัดชุดสืบสวนสอบสวนเนี่ยไปตรวจสอบภาพเพื่อจะดูลักษณะและพฤติกรรมของหัวขโมยชุดชั้นในสตรีนะครับโดยเฉพาะเนี่ยก็จะขโมยชุดชั้นในที่ตากไว้ตามหอพักนะครับลักษณะของหัวขโมยคนนี้เป็นชายรูปร่างสันทัดส่วนสูงประมาณ 160 ถึง 165 เซนติเมตร สวมกางเกงขาสั้นเสื้อยืดแขนยาวสีดำก็เดินตรงไปเลยครับหยิบกางเกงในที่ตากไว้ที่ราวตากผ้าระเบียงของห้องพักเนี่ยนะครับภายในหอพักหรือว่าอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งที่จังหวัดขอนแก่นโดยที่สำคัญคือว่า เจ้าหัวขโมยคนนี้เนี่ยเลือกเฉพาะชุดชั้นในสีดำ นะครับตรงนี้น่าสนใจมากว่าทำไมถึงต้องเลือกสีดำแต่ว่าอันนี้เนี่ยเป็นการเอาวงจรปิดมาตรวจดูแล้วก็ยังจับกุมไม่ได้นะครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเองก็เลยได้ติดตามประชาสัมพันธ์ไปเรื่องจากว่าเป็นช่วงที่นักศึกษาเนี่ยเริ่มที่จะกลับเข้าหอพักแล้วตอนนี้ก็มหาวิทยาลัยก็ใกล้จะเปิดนะครับก็อาจจะทำให้เกิดความหวาดวิตกของนักศึกษาได้จึงขอให้ประชาชนเนี่ยช่วยกันเป็นหูเป็นตาแจ้งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจแจ้งเบาะแสแล้วก็ลักษณะที่อยู่ในกล้องวงจรปิดเนี่ยให้กับเจ้าหน้าที่ทราบด้วยถ้าหากมีใครพบเจอนะครับ เหตุเรื่องของการขโมยชุดชั้นในเนี่ย ครั้งนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นครั้งล่าสุดแต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผมย้อนกลับไปเมื่อปี 2554 นะครับก็เจ้าหน้าที่ตำรวจเองเนี่ยก็สามารถที่จะจับกลุ่มหนุ่มโรคจิตเนี่ยที่ออกตระเวนขโมยชุดชั้นในนักศึกษาตามหอพักได้เหมือนกัน แล้วก็ตอนนั้นเนี่ย เข้าไปถึงเนี่ยก็ไปเจอชุดชั้นในที่เขาขโมยไปเนี่ยเก็บสะสมไว้นับพันตัวเลยครับเพราะว่า ทำมานานกว่า 5 ปีนะครับโดยเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับครั้งนั้นเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 14 ธันวาคม 2554 ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจของสภ.เมืองขอนแก่นนะครับก็ได้นำตัวผู้ต้องหานะครับคุณปธานินกวีกุลเนี่ยนะครับอายุ 26 ปี ซึ่งเป็น ผู้ต้องหาในคดีลักทรัพย์เนี่ยไปทำการสอบสวนครับสืบเนื่องมาจากเวลา 5 ทุ่มของวันที่ 13 ธันวาคม 2554 เนี่ย นะครับก็มี ผู้มาแจ้งความนะครับบอกว่า ถูกขโมย มีผู้มาแจ้งความไว้ว่าถูกขโมยชุดชั้นในนะครับจนเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็ไปติดตามจับกุมตัวมาได้นะครับก็จับกุมตัวคุณ นายประธานินเนี่ยนะครับพร้อมกับรถจักรยานยนต์ยี่ห้อ Honda Wave สีแดง แล้วก็ยึดชุดชั้นในที่ สวมใส่แล้วนะครับชุดชั้นในที่ ผู้ที่ไปขโมยนะครับส่วนใหญ่แล้วจะเน้นชุดชั้นในที่สวมใส่แล้วด้วยนะครับเอาของใหม่ๆเนี่ยไม่เอานะครับยึดไปได้ทั้งหมด3กระสอบประมาณ1,000 กว่าตัวนะครับโดยก่อนหน้านี้เนี่ยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็ได้รับแจ้งจาก น้องที่อยู่หอพักเนี่ยนะครับบอกว่าเป็นหอพักเป็นอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งริมถนนหน้าเมืองที่อำเภอเมืองขอนแก่นว่ามีคนร้ายได้เป็นชายวัยรุ่นอายุประมาณ 20-25 ปีตัดผมสั้นเกรียนเข้ามาขโมยชุดชั้นในภายในห้องพักแล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์สีแดงเนี่ยหลบหนีไป นะครับเจ้าที่ก็ตรวจสอบสืบทราบไปจนพบว่า นาง เจริญพรสมบัติกำไรซึ่งอายุ 58 ปีเนี่ยอยู่บ้านเลขที่ 174/13 หมู่ 16 เนี่ยนะครับ จะเป็นที่จังหวัดขอนแก่นนะครับเป็นเจ้าของจึงไปตรวจสอบบ้านหลังดังกล่าวก็เห็นว่ารถจักรยานยนต์คันที่ถูกกล่าวหาที่ถูก แจ้งเนี่ยนะครับจอดอยู่ในบ้าน แล้วก็พบกับ นายประธานินซึ่งนั่งอยู่ก็มีลักษณะตรงกับที่ ผู้ เสียหายเนี่ยแจ้งนะครับแจ้งไว้ก็เลยคุมตัวมาสอบสวน ผู้ต้องหาก็เลยรับสารภาพยอมรับว่าเป็นผู้เข้าไปขโมยชุดชั้นในในหอพักดังกล่าวจริงนะครับแล้วก็ได้พาเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยไปยังบ้านร้างข้างบ้านพัก หลังที่กล่าวมาเมื่อสักครู่นี้นะครับก็ไปพบชุดชั้นในสตรีจำนวนมาก เก็บรวบรวมได้3กระสอบส่วนใหญ่เป็นกางเกงในผู้หญิงที่ใส่แล้วแล้วก็ยังไม่ได้ซักนะครับก่อนที่จะคุมตัว ผู้ต้องหาเนี่ยพร้อมของกลางส่งให้กับพนักงานสอบสวนนะครับจากการสอบสวนก็บอกว่า สาเหตุที่ขโมยชุดชั้นในของหญิงสาวคนนี้เพราะว่าต้องการนำไปสำเร็จความใคร่ด้วยตัวเองแล้วก็จะไปเลือกชุดชั้นในที่ใช้แล้วเท่านั้นทำมา5 ปีก่อนที่จะถูกตำรวจจับกุมได้นะครับเรื่องอย่างนี้ก็ ถือว่า เป็นภัยสังคมอีกเรื่องหนึ่งเหมือนกันสำหรับโดยเฉพาะสำหรับคุณสุภาพสตรีที่ มีการตากเสื้อชั้นในชุดชั้นในอะไรต่างๆไว้แล้วก็อาจจะถูก ขโมยได้นะครับ นี่นะครับ ก็ต้องบอกว่าเหตุการณ์ครั้งล่าสุดเนี่ยนะครับอย่างน้อยก็ต้องให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเร่งติดตาม จับกุมคนร้ายให้ได้โดยเร็วนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็เห็นมีทั้งในภาพวงจรปิดแล้วแล้วก็ หลายๆคนที่เป็นนักศึกษาอยู่ตามหอพักต่างๆก็หวาดวิตกกันมากถ้าหากว่ายังจับกุมตัวไม่ได้เนี่ย ใกล้ๆจะเปิดเทอมกันแล้วเดี๋ยวเด็กเข้าหอพักนะครับน้องๆเข้าหอพักไปก็จะทำให้หวาดระแวงหวาดวิตกกันไปเพราะฉะนั้น ขอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจช่วยกันเร่งติดตามจับกุมตัวคนร้ายมาดำเนินคดีนะครับ เราไปดูกันอีกเรื่องหนึ่งนะครับเป็นเรื่องของ โจรบุกเดี่ยวชิงทรัพย์ธนาคารกสิกรไทยนะครับกวาดเงินไปได้ 1.1 แสนบาทนะครับที่จังหวัดนนทบุรี นะครับ ก็มีเหตุการณ์ โจรเนี่ยนะครับบุกเข้าไปชิงทรัพย์ธนาคารกสิกรไทยสาขาตลาดวงแก้วนนทบุรีนะครับได้เงินไป 1.1 แสนบาท ตำรวจเนี่ยก็บอกว่ามีกล้องวงจรปิดของธนาคารเนี่ยสามารถที่จะเก็บบันทึกภาพขณะลงมือได้อย่างชัดเจนนะครับโดยเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อเวลา 15:30 น.ของวันนี้เนี่ยนะครับ ร้อยตำรวจโทเจตชนะสิริจำปาพนักงานสอบสวนสภ.ปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีก็ได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนร้ายบุกเข้าไปจี้ชิงทรัพย์ที่ธนาคารกสิกรไทยสาขาตลาดวงแก้วนะครับถนนติวานนท์ตำบลบ้านใหม่อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะครับก็เลย เข้าไปตรวจสอบกันนะครับในที่เกิดเหตุก็ไปพบกับพนักงานธนาคารก็บอกว่า ระหว่างที่กำลังบริการรับฝากเงินของลูกค้าอยู่เนี่ยก็มีคนร้ายรูปร่างผอมสูงเนี่ยไว้หนวดเคราเข้ามานะครับสวมเสื้อยืดคอกลมสีดำกางเกงยีนขายาวเนี่ยเข้ามาด้านหลังของลูกค้าก่อนที่จะโยนถุงพลาสติกสีเขียวให้พร้อมกับบอกว่าให้เอาเงินใส่ถุงนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็เลยงงๆว่าเกิดอะไรขึ้นจึงไม่ได้ทำตาม คนร้ายเนี่ยก็เลยตะโกนบอกอีกบอกว่า ให้เอาเงินใส่ถุงพร้อมกับทำท่าจะชักอาวุธปืนที่อาวุธเนี่ยครับที่เหน็บอยู่ด้านหลังเนี่ยออกมาก็เมื่อเจ้าหน้าที่พนักงานเห็นท่าไม่ดีก็เลยรีบนำเงิน ที่ลูกค้านำมาฝากในบนเคาน์เตอร์เนี่ยใส่ไปในถุงให้นะครับระหว่างนั้นเนี่ยคือมีลูกค้าเนี่ยมาฝากเงินพอดีแล้วก็นำเงินออกมาจากถุงที่จะมาฝากเงินเนี่ยจำนวน 115,000 บาทนะครับก็เลยเอาเงินตัวที่ลูกค้ากำลังจะเอามาฝากนี่แหละครับใส่ถุงให้กับคนร้ายไปนะครับเรื่องนี้เนี่ยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเองครับผู้กำกับการสภ.ปากเกร็ดนะครับพันตำรวจเอกสราวุธสวัสดิชัยเนี่ยก็ได้บอกว่าตรวจสอบดูแล้วเนี่ย นะครับก็จากกล้องวงจรปิดเนี่ยก็สามารถที่จะบันทึกภาพคนร้ายได้ชัดเจนเลยนะครับแล้วก็เชื่อว่าเดี๋ยวไปตรวจสอบจากทะเบียนอาชญากรรมอีกทีหนึ่งประวัติอาชญากรรมอีกทีหนึ่งว่าจะติดตามคนร้ายได้ มาดำเนินคดีตรงนี้ได้อย่างรวดเร็วแค่ไหนอย่างไรบ้างเพราะว่าภาพมีภาพกล้องวงจรปิดค่อนข้างชัดเจนแล้วก็ธนาคารแห่งนี้เนี่ยครับเมื่อวันที่ 21 พฤษภาคม 2527 เนี่ยก็เคยถูกสาวทอมเนี่ยใช้ระเบิดควันจี้ชิงทรัพย์มาแล้วครั้งหนึ่งเหมือนกันแต่ว่าเหตุการณ์ครั้งนั้นเนี่ยก็มีพลเมืองดีเข้ามาช่วยจับกุมตัวไว้ได้ นะครับ นี่นะครับอันนี้เป็น เป็นลูกค้าแบงค์ที่เอาเงินมาฝากแล้วก็เลยถูกคนร้ายมาจี้ชิงทรัพย์ไปนะครับ มีสายมาจาก คุณผู้ชมทางบ้านนะครับจะร้องเรียนเรื่องอะไรกันเราไปคุยกันเลยครับสวัสดีครับ
ครับ ได้ยินไหมครับ
ครับคุณบาสครับครับสวัสดีครับคุณบาส
ครับครับผม ครับผมอยากจะให้รายการ ที่เปิด
ครับ
ให้ทางบ้านดูอ่ะคือว่าก็มีเนื้อหาเหมือนกันแต่ว่าผมอยากจะให้เสนอว่าให้มูลนิธิ สว่างหรืออะไรเงี้ยช่วยจำกัดหมาที่เร่ร่อนตามถนนทั่วไปเนี่ยคืออยากไม่อยากให้อุบัติเหตุเกี่ยวกับรถยนต์ทั่วไปเนี่ย
ครับ
ถ้าเกิดว่าหมาข้ามมารถยนต์เนี่ย ชน
ครับ
หมาปุ๊บแล้วก็รถเนี่ยจะทำให้รถเสียหลักแล้วก็อาจจะไม่มีชีวิตรอดเลยอาจจะตายได้ก็ได้
ครับ
ครับ แล้วก็อยากจะให้สังคมช่วยกันดูแลแล้วก็ทุกอย่างเนี่ยมันจะปลอดภัยมากกว่าคนขับขี่กับทั้งหมาเนี่ยเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ช่วยหมาจำกัดหมาเนี่ยจะทำให้อุบัติเหตุร้อยเท่ามีเท่าที่ผมรู้มานะอุบัติเหตุเยอะ
ครับ
ครับแล้วก็ ส่วนที่เวลากลางคืนหรือกลางวันเนี่ยถ้าเกิดหมาถูกชนตายแล้วอยากจะให้มูลนิธิช่วยเก็บหมาแล้วไปฝังจะได้ บุญการกุศลอีกนี้อีกแบบหนึ่งผมเห็นหมาทั่วไปในเวลาชนแล้วก็กองไว้สนาม
อืม
กองไว้ตรง ถนนแล้วจนไม่มีใครมาช่วยเก็บแล้วจนทำให้รถเนี่ยเหยียบซ้ำแล้วซ้ำอีกเละและทำให้เนี่ย
ครับ
อาจจะวันหนึ่งถ้าเกิดเราเหยียบเขาตายและตัวเราก็ถูกมีกรรมในตรงที่เราเคยทำอะไรไปไว้นั่นแหละครับ
อืมครับ
ครับผมก็อยากจะให้มูลนิธิทั้งประชาชนหรืออะไรแต่
ครับ
อย่าประมาทเกี่ยวกับหมาเห็นหมาข้ามถนนเราต้องติดแต่แล้วก็หมามันถึงจะหลีกได้ถ้าเกิดว่าเรามาความเร็วเนี่ยทำให้รถเราเสียหลัก
อืม ครับ
ถูกอัดอุบัติเหตุได้
ครับ
ครับ
ครับครับ
คือครับผมอยากให้รายการนี้ช่วยกันบอกแล้วก็ช่วยกัน
ได้ครับ
ดูแลครับ
ได้ครับคุณบาสครับขอบคุณมากครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ก็ไม่เฉพาะแต่มูลนิธิหรอกนะครับจริงๆแล้วเนี่ย พี่น้องประชาชนทุกคนที่ใช้รถใช้ถนนกันเนี่ยถ้าหากพบสุนัขจะข้ามถนนหรืออะไรต่างๆก็บีบแตรส่งสัญญาณกันนิดนึงอย่างน้อยเจ้าสุนัขก็จะได้ไม่วิ่งข้ามมาเนี่ยนะครับแต่ว่า เท่าที่เคยทราบกันมาสมัยก่อนที่มีการหัดขับรถต่างๆเนี่ยเขาบอกว่าถ้าหากว่าหมาจะวิ่งข้ามถนนเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเขาบอกว่าไม่ให้รถเนี่ยหลบ เพราะว่ารถที่หลบไปแล้วเนี่ยอาจจะไปประสบอุบัติเหตุได้ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องระวังนะครับว่าสุนัขที่มันวิ่งออกมาในถนนต่างๆเนี่ยก็ถ้าหากมีเจ้าของก็ช่วยกันดูแลอย่าให้มันออกมาเพ่นพ่านอยู่ริมถนนเพราะว่าอาจจะทำให้ประสบปัญหา ทั้งคนที่ขับรถแล้วก็ปัญหาที่สุนัขเอง หรือแม้แต่รถที่มาด้านข้างเอง ถ้าหากว่าหลบไปก็จะไปชนรถคันอื่นได้เหมือนกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเวลาของเราก็หมดแล้วตี 2นะครับก็พบกันใหม่นะครับพรุ่งนี้ถ้าหากว่าคุณผู้ชมมีเรื่องที่จะร้องเรียน ก็สามารถที่จะโทรเข้ามาได้นะครับตี 1ถึงตี 2ของคืนวันจันทร์ถึงคืนวันศุกร์นะครับถ้าหากว่าไม่โทรเข้ามาก็สามารถที่จะฝากเรื่องร้องเรียนไว้ที่ Facebook นะครับเครือข่ายระวังภัย แล้วก็ Twitter @rawangpai นะครับก็ ฝากข้อความแล้วก็รูปภาพไว้นะครับสำหรับวันนี้ผมเสด็จบุญนาคคงต้องลาไปก่อนพรุ่งนี้พบกับผมแล้วก็น้องกริ้งนะครับมาตามเวลาเดิมตี 1ถึงตี 2ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ